ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation นะครับ พบกับผมอีกครั้ง Level ไฟว์ Channel เนาะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการบริหารการใช้ stamina อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่ผมใช้มานะครับ ซึ่งของแต่ละคนก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ยังไงบ้าง เดี๋ยวผมก็จะมาแชร์ข้อมูลและประสบการณ์ที่ผมได้ใช้ stamina ในแต่ละวันนะครับ หรือการบริหาร stamina ในแต่ละวันเนี่ยว่าผมเอาไปทำอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับ เพื่อที่จะมาอัปเกรดตัวละครของผมให้ได้มีประสิทธิภาพที่สุดเนาะ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องนั้นเนี่ยผมก็ขอแนะนำอย่างหนึ่งเลยว่า stamina ที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ย สำหรับสายฟรีเลยนะครับ จะไม่ขอแนะนำให้ใช้ stamina พวกนี้เอาไปทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขุดแร่นะครับ เก็บพืชผัก หรือดอกไม้ แล้วก็รวมถึงตกปลาเนี่ย มาขายเด็ดขาดนะครับ นอกจากที่ว่าเราจะเสีย stamina ไปจำนวนมากในการเอาทรัพยากรพวกนั้นไปขายแล้วเนี่ย เวลาเราขายเสร็จแล้วยังคงโดนภาษีที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เพราะฉะนั้นหากเราเอาไปทำอะไรก็ตามนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำแล้วเนี่ยเอามาอัปเกรดตัวละครจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะคะ บางคนก็อาจจะงงนิดหน่อยนะครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอา stamina พวกนั้นไปใช้ในการทำพวกขุดแร่ตกปลาหรืออะไรเนี่ยมาขายเลยนะครับ แล้วจะเอาปีกจากที่ไหนมาซื้อของล่ะ ไว้เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายให้หลังจากตรงนี้ตอนท้ายคลิปเนาะ เริ่มกันที่ stamina รายวันที่เราจะได้รับก่อนนะครับ แน่นอนว่าค่อนข้างที่จะการันตีเลยว่าเราจะสามารถได้รับ stamina ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ สองพัน stamina นะครับ นั่นก็คือการได้รับจาก Odin Blessing นั่นเองนะครับ Odin Blessing เนี่ยถ้าเราทำ quest board ก็จะได้เจ้าตัว Odin Blessing ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย แต้มนะครับ หากเรายืนในเมืองอยู่นิ่งๆ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีจะได้รับ Odin Blessing สิบ แต้มนะครับ สูงสุดที่ หกร้อย แต้ม ตรงนี้ค่อนข้างการันตีแล้วว่าเราจะมี Odin Blessing สองพัน แต้มนะครับ เราก็จะเอา Odin Blessing ตรงนี้เนี่ยไปทำการบอทแล้วก็ให้มันเปลี่ยนเป็น stamina นะครับ ซึ่งการได้รับ stamina เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่ง แต้มต่อ หนึ่ง Odin Blessing นะครับ ที่สำคัญหากใครไปบอท Odin Blessing เนี่ย ตรงนี้ก็อย่าลืมปิดอัตโนมัติด้วยนะครับ เมื่อ stamina ของเราเต็ม เพราะว่าถ้า stamina เต็มจนล้นแล้วเรายังใช้ Odin Blessing อยู่เนี่ย จะทำให้เราค่อนข้างที่จะเสีย stamina ที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเกินไปเนาะ นอกจากนี้เองก็ยังมีอีกสองช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Carnival นะครับ ที่เขาจะให้เราไปเล่นมินิเกม Tavern นะครับ ตรงนี้สามารถไปงัดข้อกับเพื่อนๆคนอื่นให้ชนะนะครับ ตรงนี้ก็จะได้รับขวด stamina หกสิบ หน่วยนะครับ ต่อ หนึ่ง ขวดนะครับ จำนวนสูงสุด สอง ขวด หากใครเติม วี ไอ พี ตรงนี้ก็จะได้ สาม ขวดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะได้รับ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นเจ้าตัว Kingdom Pass ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าขวด stamina รวมถึงกล่อง Odin Blessing จำนวนมากด้วยนะครับ ที่เราจะสามารถได้รับจากตรงนี้ได้นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะครับ หรือเติมประมาณหนึ่งหรืออาจจะไม่เติมเลยนะครับ ซื้อ Glory Pass ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็มาซื้อเจ้าตัว Glory Pass ตรงด้านขวาสุดตรงนี้เลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรเนาะ เราสามารถหาเพชรและ diamond จากเกมนี้ได้นะครับ โดยการไปที่ตลาดกลางนะครับ แล้วก็มาดูที่ diamond ตรงนี้เนาะ สามารถซื้อได้ในราคาแล้วแต่ที่เขาจะตั้งเนาะว่าคนขายก็จะขายเท่าไหร่นะครับหนึ่งวันซื้อได้ ห้าพัน diamond นะครับจำนวน ห้าร้อย ห้าร้อย ชิ้นนะครับ เพราะชิ้นนึงเนี่ยมัน สิบ diamond เนาะก็ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ จนถึง หกหมื่น เนาะอยู่ที่ราคาที่มันจะแกว่งว่ามันจะแกว่งสูงแค่ไหนนะครับ แต่ละเดือนสามารถซื้อได้ สามหมื่น diamond นะครับ แต่ถ้าหากใครเติม วี ไอ พี แล้วเนี่ยก็สามารถซื้อได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น diamond ต่อเดือนเลยทีเดียว หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าเราสามารถหา stamina ได้จากทางช่องทางใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกิจกรรมที่ผมทำในแต่ละวันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งกิจกรรมแรกที่ผมจะทำเป็นอันดับแรกเลยก็คือการขุดแร่นะครับ ขุดแร่เพื่ออะไรครับ ขุดแร่เพื่อที่จะหาเจ้าตัว Upgrading Metal ตัวนี้เองนะครับ อ่ะครับ Upgrading Metal ตัวนี้นะฮะ มาเพื่อที่จะหลอมแร่ในการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอมหินอัปเกรดอาวุธนะครับ หินอัปเกรดชุดรวมถึงหินอัปเกรดระดับนะครับ นี่จะเป็นสิ่งแรกที่ผมจะทำก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะเน้นการอัพอาวุธให้มันถึงเลเวลหกสิบนะครับ ระดับถึงเลเวลสิบห้านะครับ ส่วนชุดเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ หากเราเป็นสายโจมตีกายภาพ แต่ถ้าหากเราเป็นพระหรืออาชีพอื่นๆที่ต้องการเลือดที่สูง แล้วก็ defense ที่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็สามารถเอามาทำเป็นหินอัปเกรดชุดด้วยก็ได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะนอกจากที่เราจะได้ Upgrading Metal มาจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ยังได้เจ้าตัวหิน Muspellium อีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอาหิน Muspellium เนี่ยไปผสมกับดอกไม้ที่เราจะเก็บนะครับ เอามาทำออฟเมลต่างๆได้ด้วย สุดท้ายก็จะเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าตัวอีลูโอลิแล้วก็บาเดียมนะครับ ที่จะเอาไปทำการ refine หรือตีบวกไอเทมนั่นเองนะครับ ก็จะมีโอลิอีลูและบาเดียมนะครับ ที่เป็นก้อนเล็กเนาะใช้แปดก้อนรวมเป็นก้อนใหญ่หนึ่งก้อนนะครับและยังมีเจ้าตัวถ่านหินด้วยนะครับ ที่ต้องเอามาผสมตรงนี้ก็สามารถได้รับทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เห็นไหมตรงนี้ก็ได้มาจำนวนหนึ่งเลย โดยในแต่ละวันเนี่ยผมก็จะใช้ stamina ในการขุดแร่ตรงนี้อยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย หน่วยนะครับ ก็ดูว่าในแต่ละวันที่เราใช้ stamina แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย หน่วยเนี่ยเราจะได้หินอะไรมาบ้างนะครับ พอเราได้ของมาจำนวนหนึ่งแล้ว เราก็จะสามารถวางแผนที่จะทำของในสิ่งถัดไปได้เลยนะครับสิ่งถัดมาที่ผมจะทำหลังจากขุดแร่นะครับ นั่นก็คือการตกปลานั่นเอง ตกปลาเพื่อที่เราจะหาของมาหลอมหินอัปเกรดนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าค่อนข้างที่จะสำคัญมากเลยนะครับ การอัปเกรดถึงระดับที่เราต้องการเนาะ ถ้าเป็นอาวุธก็ หกสิบ ถ้าเป็นประดับก็ สิบห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังคงบวกประดับอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะไปตกปลาเจ้าตัวหิน cobblestone นะครับ ตรงนี้เองเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยผมไปขุดมาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย stamina ก็จะได้หินมาประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า หน่วย แปลว่าเราจะต้องหาเจ้าตัว carbon stone เนี่ยจำนวนประมาณ สี่สิบสอง ก้อนนะครับ ซึ่งการที่จะตกปลาให้ได้ สี่สิบสอง ก้อนเนี่ยก็อาจจะใช้ stamina จำนวนหนึ่งเลย อาจจะใช้ถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย หน่วยเลยนะครับ พอตรงเนี้ย เรารู้จำนวน stamina ที่เราต้องใช้แล้วเนี่ย เราก็จะไปทำการตกปลาต่อจากตรงนี้ได้เลยเนาะ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการตกปลาเท่าจำนวนหินที่เราได้รับมาจากการขุดแร่ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปที่หลังจากที่เราตกปลาเสร็จแล้วละกันเนาะ หลังจากที่เราตกปลาเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ของมาครบทั้งหมดตามที่เราต้องการแล้ว สี่สิบสอง ก้อน ใช้ stamina ไปทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ นั่นก็คือตกปลาไป ห้าสิบห้า ครั้งนั่นเอง เพราะว่าการตกปลาหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้ stamina อยู่ที่ สิบ หน่วยนะครับสำหรับตรงนี้ ก็จะเห็นได้ว่าผมจะใช้ stamina ไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยแล้วครับ จากการขุดแร่ หนึ่งพันสองร้อย หน่วย จากการตกปลา ห้าร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วย ก็จะเหลือ stamina ขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ ใน สองร้อยห้าสิบ หน่วยเนี่ย เราก็จะเอา stamina ตรงนี้เนี่ย เข้าไปที่ระบบหลอมนะครับ ให้ทำการหลอมเจ้าตัวของที่เราเอามาทำเป็นวัตถุดิบนะครับ ซึ่งการหลอมแต่ละครั้งเนี่ยก็จะใช้อยู่ สิบ stamina นะครับ ตอนนี้เราก็จะเหลือแต้มอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหม แปลว่าเราจะกดแต้มตรงนี้เนี่ยได้แค่ ยี่สิบห้า ครั้งใช่ปะ แต่อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าเราจะมีช่องทางต่างๆในการรับ stamina เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับ quest board คูณสอง ก็จะได้ stamina เพิ่มขึ้นอีกจำนวนหนึ่งเลยนะครับ รวมถึงเจ้าตัว อ่ามินิเกม travel ตรงนี้เองก็จะได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ stamina นะครับ ตรงนั้นเองก็หวังว่าจะมีมากพอที่จะให้เพื่อนๆใช้ stamina ตรงนี้เนี่ย เข้ามาในระบบหลอมนะครับ เราก็ทำการหลอมไปให้หมดเลยเนาะ หลังจากที่เราได้ทำการหลอมไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนก็อาจมี stamina เหลือในการหลอมไม่พอนะครับ หรือบางคนก็อาจจะมี stamina เหลือมากพอที่จะหลอมแล้วก็เหลือที่จะใช้งานด้วยนะครับ ตรงนี้ทาง Level ไฟว์ เองก็ขอแนะนำว่า stamina ตรงที่เหลือตรงนั้นเนี่ยให้เราทำการเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในวันถัดไปเนาะ เพราะว่าในแต่ละวันเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ stamina ให้หมดก็ได้นะครับ เหลือไว้บ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเนี่ย ในวันถัดๆไปเราอาจจะมีเรื่องที่เราจะต้องเอา stamina พวกนี้ไปใช้งานตรงนั้นอีกเนาะ นอกจากการขุดแร่แล้วก็ตกปลาแล้วเนี่ย การเก็บดอกไม้ Level ไฟว์ ได้ทำบ้างหรือเปล่านะครับ นานๆที Level ไฟว์ เองก็ไปเก็บดอกไม้บ้างนะครับ ซึ่งสัปดาห์หนึ่งอาจจะเก็บแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเองเท่านั้นนะครับ แล้วผมจะอ้างอิงจากอะไรที่ผมจะเอาเวลาและ stamina ตรงนั้นไปเก็บดอกไม้ล่ะ สิ่งแรกที่ผมจะเข้ามาดูเลยว่าผมจะเก็บดอกไม้กี่ดอกก็จะเป็นเจ้าตัว Mood Spellium นะครับ อ่าตัวนี้นั่นเอง เรามาเช็คมูสเปลเดียมของตัวเองว่ามีมูสเปลเดียมในกระเป๋าเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็หากใครมีขั้นสองขึ้นไปก็ทำการย่อยให้มันเหลือขั้นหนึ่งเนาะ จะอ้างอิงจากเจ้าตัวมูสเปลเดียมตรงนี้นะครับ อันดับแรกก็ให้เข้าไปที่ตรงนี้ก่อนเลย ระบบ life เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ระบบหลอม คลิกดูอันไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Enchant แมวอาวุธเสื้อแล้วก็เครื่องประดับนะครับ ดูจากตรงนี้เนาะ การหลอมหินออฟแมวแต่ละอันเนี่ยจะใช้มูสเปลเดียมอยู่ สิบห้า อันนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยผมก็จะดองเจ้าตัวหินมูสเปลเดียมเนี่ยจนกว่ามันจะถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ก้อนนะครับ เพื่อที่จะทำหินออฟแมวเนี่ยจำนวน ห้าสิบ ก้อนในแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็จะใช้ stamina ตรงนี้เนี่ย ไปเก็บดอกไม้นะครับ ซึ่งการเก็บดอกไม้เนี่ยจะใช้ stamina อยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บดอกไม้ในแต่ละวันได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ดอกเนาะ หนึ่งร้อย ดอกจะใช้ สองพัน stamina พอดีนะครับ และเอาเจ้าตัวดอกไม้เนี่ยมาหลอมรวมกับหินมูสเปลเดียมที่ดองทิ้งเอาไว้ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ รวมกับ stamina ที่เราต้องใช้ในการหลอมด้วย ห้าร้อย หน่วยนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆอาจจะมองว่า เอ้ย ตรงนี้มันก็เกิน สองพัน แล้วนะพี่ เพราะว่าแค่เก็บดอกไม้มันก็ สองพัน แล้ว ใช่แล้วครับ มันเกินแน่นอนครับสำหรับตรงนี้เนาะ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าในแต่ละวันเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ stamina จนหมดหรอก ผมก็จะดอง stamina เอาไว้เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะมาถึงจุดนี้นั่นเองนะครับ นอกจาก stamina ที่ดองไว้แล้วเนี่ยก็ยังมีเจ้าตัวขวด stamina ตรงนี้อีกเนาะที่ผมได้ดองไว้เรื่อยๆ ผมก็ไม่ค่อยได้กดสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวหลักเนาะ แต่ตอนนี้เป็นตัวละครรองของผม ผมก็ได้กดใช้ไปบ้าง ไม่ได้กดใช้ไปบ้างนะครับ ก็ตรงนี้เองก็เพื่อนๆก็เตรียมเอาไว้ละกันเนาะ ถ้ามันไม่ได้จำเป็นจริงๆเนี่ยขวด stamina point ตรงนี้เนี่ยก็เก็บเอาไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะ ถ้าหากเราเอา stamina ทั้งหมดมาทำการเก็บแร่ตกปลาแล้วก็เก็บดอกไม้ในการอัปเกรดตัวละครเราแล้วเนี่ย แล้วเราจะเอาของที่ไหนไปขายเพื่อที่จะได้รับ อ่าเพชรปีกชมพูมาเพื่อที่จะใช้ในการซื้อของต่างๆนานาที่เราจำเป็นต้องใช้ละพี่ ในแต่ละวันเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมี quest อยู่ quest หนึ่งนะครับที่เราจำเป็นต้องทำอยู่ทุกวันนั่นเอง นั่นก็คือไอเทมปริศนาตัวนี้นะครับที่เขาจะให้เราเอาปลาชนิดไหนก็ได้นะครับจำนวนสิบตัวไปแลกเหยื่อสีรุ้งกับ เอ็น พี ซี นะครับเพื่อที่จะตกปลาแล้วก็ รับเหรียญในแต่ละวันได้นะครับขั้นต่ำสิบเหรียญนะครับหากใครตกติดอันดับเนี่ยก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นมากจำนวนหนึ่งเลย เมื่อเราได้เหรียญตกปลาแล้วเนี่ยก็ให้เราไปที่ตลาดกลางนะครับแล้วก็เอาเหรียญตกปลาเนี่ยไปขายให้หมดเลยเนาะขายให้หมดเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยละกันนะครับซึ่งผมเองก็ได้ขายเหรียญตกปลาไปด้วยจำนวนมากนะครับนี่ก็เป็นเหรียญตกปลาที่ผมได้ขายเนาะ รวมถึงเจ้าตัว Quest ซี โอ ซี เองก็ตามนะครับหากใครเลือกเนี่ยก็เลือกเป็นเจ้าตัว Quest ที่มันจะได้รับเหรียญ Cat Hat นะครับที่จะเอาไปเปิดการ์ดตรงนี้เองเนี่ย แนะนำว่าหากใครเป็นสายฟรีก็ทำตรงนี้แล้วก็ขายไปก่อนนะครับในช่วงต้นเกมแล้วก็จะมีเพชรปีกจำนวนหนึ่งที่จะเอามาใช้สอยซื้อไอเทมตามที่เราต้องการนะครับรวมถึงเหรียญวาไครี่เองด้วยหากใครที่ไม่คิดจะทำชุดวาไครี่นะครับก็แนะนำว่าขายขายไปเลยแล้วถ้าหากว่าเราจะต้องทำทีหลังเนี่ยค่อยมาซื้อทีหลังก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยราคามันยังค่อนข้างแพงอยู่รอให้ตกกว่านี้แล้วค่อยซื้อละกัน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแนวทางการใช้ stamina ของ Level ไฟว์ นะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่ แต่ผมก็หวังว่ามันจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่รู้ว่าจะบริหาร stamina ยังไงในแต่ละวันนะครับ เพื่อที่จะเอาไปอัปเกรดตัวละครให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันด้วยนะครับ เพราะถ้าหากเราไม่เอา stamina ตรงนี้ไปอัปเกรดตัวละครเลยเนี่ย การสู้กับ monster ช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะรู้สึกได้แล้วนะครับว่า monster มันเก่งขึ้นมากพอสมควรเลย ถ้าเราเอาไปขายหมดเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวเราค่อนข้าง drop ลง แล้วก็สู้กับ monster ได้ยากขึ้นนะครับ รวมถึงกับการตีบอส เพื่อที่จะแย่งชิงอันดับหนึ่งในสิบห้าด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับของ rare เนี่ย ตรงนั้นเองเราก็ต้องพยายามทำตัวของตัวละครตัวเองให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อที่จะไปไล่กวดการตีบอสแข่งกับคนอื่นได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทุกๆคลิปของ Level ไฟว์ ที่จะเอามาอัปเดตการแชร์ข้อมูลของการเล่น rox Next Generation ให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ Level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ในคลิปหน้าเราจะทำคลิปอะไรกันอีกก็ไว้รอชมกันเลยนะครับ บ๊ายบายทุกคน